ยังเฮ็ดเวียกบ่แล้ว
สบายดีสบายดีหมดทุกคนเนาะ แงนแงนอยู่ <laughs> ไทเกอร์มื้อนี้กลับมาพบกับน้องอูเนาะพบกับซองน้อง Oulongxan มื้อนี้เป็นโอ้ย
จะทับหลังแล้ว
เป็นบุญนอกเข้าประดับดินเนาะทุกคน มื้อนี้ที่ไปใส่บาตรอยู่วัดเนาะแต่ว่าไปใส่แล้วก็มาแบบบ่ได้ไปปูรูปุ่มลมกันเนาะแม่จำปีให้ได้กิน
สบายดีกำลังเอาขิงเอาข่าสิต้ม
กันโควิด
กันโควิด
อันนี้เป็นแม่คูณแม่น้องตุ๊กอันนี้เป็นน้องไทเกอร์แง่นแง่นอยู่นี่นะสบายดีดูนบดู
สาธุเออสาธุซะ
นบสาธุ สาธุกะฮูแล้วเด้ออายนบไว้อายนบไว้
อายเด้
สาธุ
โดยฮู้ความเอ้ย
ไปเขาไปวัดกันวันนี้นะสปิวไปว่ะ
จักน้อย
จักน้อยเข้าไป
สินำไปเพราะว่าไพ่ไปแล้วก็ใส่แล้วก็มาเด้ไปตอนใดก็ได้
แม่นบ่ ไปตอนไหนก็ได้เนาะไปฉันเอาไปใส่แล้วเขาก็มาแม่
เฮ็ดเวียกเหือนก่อน
กุ๊กกิ๊กเด้
กินกะเพราอยู่พุ่นละ
ไปแต่บอนแจ้ง
แม่นว่ะสมพ่อเสร็จห้าอูติเซาน่ะไปวัดแม่นี่แม่จันแต่งตัวงามอีหลี
นุ่งเสื้ออันป้าแหลมเด้อป้าแหลมไปเอาบุญนำเดียวเด้อมื้อนี้นะ
นี่นุ่งเสื้อแล้วก็ใส่ผ้าเบี้ยงแล้วก็ใส่เกิบเนาะใส่ <laughs> ต้องใส่ซิ้นเนาะแล้วก็ไอ้ของกินก็สิมีมะขามแพบแล้วก็
มีข้าวต้มขนมแล้วก็มีอันวุ้น
มีข้าวต้มขนมมีอะไรบ่แม่น M100เด้อน้ำยาดเด้อนั้น <laughs> เบิ่งอู้แต่งตัวน่ะได้มื้อนี้อู้ก็ใส่เป็นผ้าไหมเด้อทุกคนแต่ว่าเกือบใส่เกือบอีแตะ
เออเป็นสุด เกือบก็เกือบพอลุงเข้าซี่กันอยู่ละ
เกือบอีแตะนุ่งซิดนุ่งซิ้นแล้วก็แพเบี้ยงเนาะในโทรศัพท์เอาไว้ไปถ่ายรูปแล้วก็มีเงินได้เนาะมีอันนี้ได้ไปตู้สีหุ่นกวาดกลางบ้าน
มีตู้เพิ่นนั่นกวดกลางบ้าน
ไปเดี๋ยวเราไปวัดนำกันเนาะทุกคนไปวัดนำกันเดี๋ยวแม่ยับไปแล้วนึงนี่
เออ
สองแม่ลูกเขา <laughs> ไปเฮ็ดบุญนำกันคือจะไปแล้วก็ใส่แล้วกลับมาเนาะแบบบ่ได้แบบไปนั่งปูรูปุ่มลมคือแบบตะกี้แล้วสิ
เพราะว่ากันไว้
การไว้ดีกว่าแกเอารถมาจอดเฮือนแม่กุ๊กกิ๊กแล้วก็ไปว่ากุ๊กกิ๊กก็พ่อมันไปแต่เช้าแล้วว่าซั่นเพราะว่าผู้ใดไปใส่แล้วก็มาดิจันเฮ็ดบุญพอดีกะโลวันวัดแล้วว่าสิมานั่งกะโลงามๆผัดว่าอันนั้น
อ้าวนางใส่แล้วแล้วหวะ
อุ้ยมันเห็นของเขาแล้วล่ะ
บ่ได้ใส่บาตรหวะ
ใส่ย่างไปแล้วก็แล้วเด้
โอ
เออ้ สบายดีด้วย
สบายดี
โอ้มื้อนี้นุ่งแฟชั่นตรึงตึงตรึง
โอ้ยเจ็บหู
<laughs> บ๊ายบายไปก่อนเด้อเห็นผักเขาแล้วก็แล้วเนาะ
ไว้
เขาลืมเอาแผงหมูปากมาเนาะ
ทางฝากมาให้
ก็มีคนมาวัดอยู่เอาของกินมาทาน
ผู้ที่ได้ลุกลับไปแล้วนั้นให้มาหับเอานำแม่เจ้าธรณีเนาะ
เนาะ
ฉะนั้นถ้าว่าเพิ่นนะ มาบ่ได้เนาะ เพิ่นสิเว้าแล้วเพิ่นยังมีโทษนักเพิ่นสิว่าเนาะคือกันกับเฮานักโทษที่ติดคุกติด
งามมื้อนี้แม่งาม
ฮะ
คาเนาะ
มื้อนี้แม่งาม
โอ้ยตาย
อันนี้ก็คือกันเนาะเฮาพ่อแม่ญาติพี่น้องบ่ส่ง
ลูกสาวมาย่องเอง
เฮานี่บ่ได้ใส่แพมุปากคือเพิ่นเลย
ข้าวส่งน้ำก็ถือว่าบ่ได้กินเนาะกินก็บ่สมบูรณ์
บ่เป็นหยังหรอกเนาะ
อะไรเพื่อนออกก่อนทางยังค่อยไป
เนาะ
เออเพิ่นออกก่อนเฮาจั่งค่อยไปนี่
ฉะนั้นจึงว่า ผู้ใดหากเป็นญาติเป็นในเนาะ
ลืมเอามาไว้เนาะ บ่ลึงเด้
ทางพ่อแม่ญาติพี่น้องเฮา
มาทาง
มาเมื่อยพี่เทียนนะ
ในงานบุญเข้าประดับดินนี้เนาะ
เข้า แสดงว่ายังบ่ทันได้ถูเลยนี่เนาะ
เพื่อว่าเฮาจะได้อุทิศส่วนบุญกุศลไปให้เพิ่นให้มันฮอดมันถึง
ใส่ว่าใส่แล้ววะ
เมื่อเอาตะพาเข้ามา
เนาะ ถ้าเพิ่น
เออ
ใส่รถผู้เดินมาทัน
ตกทุกข์ก็ให้เพิ่นพ้นจากทุกข์เนาะส่งดวงวิญญาณให้เพิ่นเนาะให้เพิ่นได้มารับเอาผลบุญจากพวกเฮาที่พวกเฮาได้อุทิศส่วนบุญกุศลไปให้ได้นี้เนาะ
ผู้ได้มาแล้วใส่รถเนาะ
อาหารเนาะทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาได้อุทิศถึงให้เพิ่นได้มารับ
เฮ็ดผ้าขาวว่าคำแพ
กินรับทานนำพวกเฮาเนาะ ฉะนั้น เมื่อนี้เนาะก็จะมี
อันเกียร์
อยู่สองสามงวดเนาะ
นี่เพิ่นเฮ็ดผ้าขาวเนาะ
เพื่อบ่ให้มีความแออัดเนาะ
ยังบ่ได้เกียร์
เฮ็ดผ้าขาว
เอาถ้าว่าผู้ใดมาน้ำหลังก็แต่งน้ำหลังเด้อเพราะว่า มี
จั่วน้อยกำลังสั่นเข้า
อยู่สามงวดเนาะสามงวดสี่งวดไปแหละเนาะ เพราะว่า ทาง
ใส่บาตรก่อน
เจียบอก ถ้าอยู่หันบอก เจียอยู่หันบอก
ก็สิมีบางๆคน แม่ใส่ก่อนก็ได้
ใส่ก่อนล่ะ
เดี๋ยวลูกวางก่อนจะแม่จับก่อน
ไปพุ่นบอกพุ่นบอกพุ่นบอก
เออ วางนี่ก็ได้วางนี่โลด ไปแม่ใส่วันนี้
อัน แต่งผ้าเข้าผ้าหนึ่งในเรื่องผ้าจังหันในยพวดในเด้อ
จั่วน้อยกำลังสั่นเขา
ผ้าจังหันในยพวดในผ้าหนึ่ง
มาด้านนี้เหรอจังบ่
ไปด้านพุ่นบ่
ความบาป
แม่ใส่บาตร บาตรสวรรค์อันนี้ อืม มีปลาดาว <laughs> เฮาสิฟ้าวใส่แล้วฟ้าวเมือนะเพราะเฮาบ่มีอันผ้าอัดปากลืมเอามานะบ่แม่นบ่มีดอก เอาแม่ ซิวขนาดเนาะใส่บาตรมื้อนี้
คนเดียว
คนเดียวเลย
นางอู
โดย
โอ้ยบ้านเฮานี่มันก็สิแล้วบ่ได้ลูกเอ้ย
แล้ว
ใจเด้จังว่ายังอุกใจเด้
อุกใจเรื่องอย่างอันโควิดนี่วะ
โอ้ทุกอย่างนั่นแหละ
<laughs> อุกใจเรื่องพี่สั่ง บ่ต้องอุกใจ
นี่บาทสุดท้าย
เออ ใช่
ได้พยานก็มีเอา
จักแม่นตัวใดเป็นตัวใดเนาะอันนี้เนาะบ่ฮู้เลยเนาะฮะ
เอาย่อไปย่อไป เอาลูกเลย
เคยใช้แล้วล่ะ
ย่อไปกันไปได้ไปได้ค่อยได้ค่อยได้เพื่อได้ไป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 ออกไปไปไปทางนี้ไปทางนี้ไปไว้อยู่นี่
ต้องห่าง
เริ่มจะไม่โอเคแล้วนะ เริ่มจะไม่โอเคแล้วนะกล้อง
ใส่บาตรคนเดียวเด้อ
ใส่ฮอเนียเลยเนาะแม่เนาะ
อืม นี่ก็ใส่แล้วนี่นาง
เอาลูกใส่เนี่ยดิ
เออ
เขาสั่นเขาไปวันนี้เอากลับไป
เบิ่งกะโลงค่ะ
แม่ยังบ่ได้มาอีกเนาะเป็นวันนั้นนะ
บ่ทันได้เซ็ตเด้อ
เฮ็ดยังบ่แล้ว ยังเพดานแล้วแล้ว
แล้วละ
แล้วแล้วเพดานนะ
เบิ่งคนมาก็เป็นมะนอมมะนอม
อืม ไป
เดี๋ยวนึกพูด
นี่ทุกคน ตอนนี้ก็ไปวัดมาแล้วเนาะ แบบบ่อยากซุมนุมกัน อูกับแม่ลืมเอาแมสมาเนาะ ก็เลยแบบบ่ได้ใส่ คือฟ้าวใส่แล้วก็ฟ้าวมาเลยสิ แต่ว่าตอนนี้นายบ้านเพิ่นกำลังแจ้ง เพิ่นเว้าเรื่องก่ຽວກັບโควิดอันนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวอูกับแม่กะสิพากันเมือเฮือนก่อนเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่เฮือน <laughs> นี่ทุกคนมาฮอดเฮือนแล้วเนาะ เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งห่อข้าวที่ บ่แม่นห่อข้าว พาข้าวที่ตั้งไว้อยู่เฮือนนะว่าเป็นแนวใด
เพิ่นกินแล้ว แล้วเฮาก็ได้เอามา
แม่น มันกินแล้วเฮาต้องเอามาบัดนี้ โอ้ ตาย โอ้ย มด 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 มด
จักสิแม่นฝนสิตกบ่ มดหลาย
หั่นแหละ ลูกก็ว่าน่าฝนจะตก เพราะว่ามันรู้สึกเอาๆ เนาะ นี่ก็สิย่างไปเบิ่งพาข้าวเนาะ <laughs> ไปเบิ่งพาข้าวว่าเป็นแนวใดละ อันนี้เป็นเมื่อคืนนี้ที่ตอน 3 โมงเนาะ ที่เอามาย้าย บ้านอูกะทาสีทางหน้าอีกแล้วล่ะ แต่ว่ายังทางข้างยังบ่ได้ทาเนาะ โอเคอยู่เนาะ งามอยู่ <laughs> เดี๋ยวเข้าไปในหยังกันก่อน ไปได้บ่ นี่ พาข้าวที่เอามาตั้งไว้จากคลิปที่แล้วนะทุกคน นี่ เดี๋ยวสิเอาหาไปก่อน แม่ เอามาบ่ เอาเมือบ่ เอา อีแม่ก็มาจับให้ช่วยลูกแด่ อันนี้ลูกอูสิเอาเมือเด้อทุกคน นี่ ประมาณนี้เนาะ เฮ็ดพาข้าว เดี๋ยวจะเอาเมือก่อน เดี๋ยวทาแม่ก่อน นี่ทุกคน นี่คือพาข้าวที่เฮ็ดไว้เนาะ ให้พ่อตู้แม่ตู้ญาติพี่น้องผู้ที่ล่วงลับมาเพิ่นกินเนาะ แต่ว่าทีแรกอูกับแม่ว่าสิเอาไปกิน แล้วทีนี้ละ ย่าแหละ สิรอท่า สิเอิ้นตุ๊กกับกุ๊กกิ๊กมากิน <laughs> เพราะว่ากินคนเดียวมันกับแม่สองคนมันก็น่าจะบ่แซ่บ เดี๋ยวท่าตุ๊กกับกุ๊กกิ๊กมากิน เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ก็สิลาทุกคนไปก่อนเนาะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องอูในคลิปต่อไปเด้อ มื้อนี้ก็ไปใส่บาตรแล้วก็มาเฮือนเนาะ ฟ้าวไปฟ้าวมาอีหลี เพราะว่าอูกับแม่ลืมผ้าอัดปาก ก็ฟ้าวใส่ฟ้าวมาเนาะ แบบรักษาระยะห่างเนาะ เดี๋ยวกินหมากกระเจี๊ยบ
แม่นละหมากกระเจี๊ยบอันนี้ โอ้
นะ แก่ละ
แก่แล้วปะ แม่บ่เคยกินจักเทื่อ
หมากกระเจี๊ยบ แก่ ไป ในคลิปวิดีโอนี้ก็สิลาทุกคนไปก่อนเนาะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เด้อ บ๊ายบาย <laughs> แก่